สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววณิชชาภพรัตน์นะคะ ชื่อเล่นกุ้งนางค่ะ เรียนอยู่สาขาบูรณาการส่งเสริมสุขภาพและความงาม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ อ๋อเพราะว่าส่วนตัวชอบเป็นเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังชอบเป็นเกี่ยวกับธุรกิจสปาค่ะ ซึ่งมองว่ามันตอบโจทย์ทั้งสองอย่างค่ะ จะชอบเป็นวิชาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางค่ะ เหมือนแบบว่าเราได้ทำจริงๆ แล้วเราก็ได้รู้ทฤษฎีค่ะว่าเออสารตัวไหนเหมาะกับตัวไหน พอเราไปเลือกใช้ในท้องตลาดเนี่ยค่ะ มันก็จะเหมาะสมกับใบหน้าเราขึ้นค่ะ ค่อนข้างอบอุ่นเลยค่ะ อาจารย์ใส่ใจแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ นอกจากนี้เพื่อนๆจะคอย cheer up ตลอดเวลาที่รู้สึกเหนื่อยก็สังคมค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ มีความชอบคล้ายๆพี่ก็อยากจะให้น้องๆลองเปิดใจมาเรียนดูค่ะ อาจจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆที่ดีนะคะ